ก็จะเป็นรถ 2016 All New Blue Power นะ วันนี้เรามา ตั้งศูนย์ เองนะครับ แต่ว่าจะให้ดีก็ตั้งร้านดีกว่าเนาะ ก็ ขั้นตอนมีไม่ยากมาก หาเหล็กยาวนะฮะผูกไว้กับล้อนะครับ ทั้งสองฝั่ง ทั้งสองฝั่งนะฮะ ทั้งสองฝั่งทำแบบนี้เลย ไปหาอุปกรณ์แบบนี้มานะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญเลยคือ ตลับเมตร ตลับเมตร นะตลับเมตร แล้วก็กุญแจ กุญแจก็จะมีเบอร์ 14 หนึ่งตัวนะ แล้วก็เบอร์ 19 นะ 19 เอาไว้ขันตรงไหนไว้ลาตั้งล้อนะเดี๋ยวผมจะ พาไปดูนะ นี่เลยครับ ตัวนี้ จะเป็นเบอร์ 19 แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเบอร์ 14 นะ ขันเข้าออก มา เดี๋ยวผมจะ เช็คให้ดูนะครับว่าศูนย์ล้อที่ผมตั้งมาเนี่ย ค่อนข้างที่จะเท่ากันมาก โอเค เดี๋ยวผมหาที่ตั้งแป๊บนึงฮะ อันนี้ค่อนข้างยากหน่อย อันนี้เราทำเองนะ ก็ อย่าให้มัน มีแนวกั้น หรือทำให้ตลับเมตรเราอ่ะ มันคดงอนะ ต้อง ให้มันเป็นเส้นตรงมาเลยนะครับ อันนี้ผมก็ตั้งทั้ง ด้านนี้ แล้วก็ด้านหลังอีกด้านหนึ่งเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ อันนี้ผมจะได้187 เซนติเมตรพอดีนะครับ คนเดียวก็ทำได้นะครับ โอ้ หลุดว่ะ เดี๋ยวผมไปเอามา ผมไปดึงใหม่แป๊บนึง ค่อนข้างยากนิดนึงนะ ถ้าทำสองคนได้ก็โอเคเลยครับ มาแล้ว อันนี้ผมดึงจาก ข้างหลังนะครับ ผมก็จะได้ 187 เซนเท่ากันนะครับ โอ้นี่ก็จะเป็นสายประหยัดเนาะ สายประหยัดก็ช่วยทำให้รถเราวิ่ง ตรงขึ้นนะครับ ส่วนใครที่แบบว่าเอ้ยมันวิ่งแล้วมัน ไม่ค่อยตรงหรือตั้งแล้วอาจจะ ยังพวงมาลัยยังมีกินซ้ายกินขวาอันนี้ผมก็ แนะนำให้ตั้งศูนย์ดีกว่า เพราะว่าล้อล่ะ บางทีเราใช้ไปนานๆหรือโช้คมัน สึกนะครับ มันอาจจะทำให้ล้อเรามัน เอียงซ้ายเอียงขวาก็ทำให้รถเราวิ่ง พวงมาลัยมันก็จะซ้ายขวานะครับ ตรงนี้ก็ ต้องระวังด้วยนะครับ ของผมก็ มีเท่านี้นะ ก็ถ้าใคร ถูกใจก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ